เทคนิคการแก้สมการร้อยละทำอย่างไร มาดูกันนะครับ โอ้โหนะฮะมาข้อนี้นะครับ เริ่มต้นจากโจทย์นี้ก่อนนะครับหนึ่งส่วนหกสิบ นะหกสิบเท่านะหนึ่งส่วนหกสิบเท่า เท่าแปลว่าคูณนะครับหนึ่งส่วนหกสิบ ของใครของ A นะคูณ A ไปนะครับอันนี้เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายเท่ากับนี่ไงแก้สมการแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ สามสิบ หาร หนึ่งร้อย นะฮะ ของแปลว่าคูณ คูณกับ B ไป เอ้ยแสดงว่าเขาจะให้ความสัมพันธ์ของ A กับ B ออกมานะ เดี๋ยวเราตัดทอนก่อนนะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ป้าบหาย ต่อมาเอา ศูนย์ ตัดอีกที่นะฮะ เอา สิบ คูณตลอดนะฮะ สิบ คูณฝั่งซ้าย สิบ คูณฝั่งขวานะ คูณ สิบ อย่างนี้นะ คูณ สิบ อย่างนี้นะ คูณ สิบ อย่างนี้ตัดไป ตัดไปนะเรียบร้อยนะ ก็จะเหลืออะไรครับ A A คูณหนึ่ง A ส่วนหกนะฮะ เท่ากับ สาม B ใช่ไหม ก็เอา หก มาคูณกับ สาม หก สาม สิบแปด B นี่ได้มาแล้วครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B จากนั้นไม่พอครับ สมการที่สองครับ อ่า เขาให้อะไรมาครับ อยากรู้ว่า เจ็ดจุดสอง เท่าของ B เท่าแปลว่าคูณอีกแล้ว อ่า เท่าของก็คือคูณแน่นอนนะครับ เจ็ดจุดสอง คูณกับ B นี้นะ คิดเป็น เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ก็ให้เป็น x เปอร์เซ็นต์นะครับ x เปอร์เซ็นต์ก็คือ x ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะฮะ ของใครของ A ว่ามีค่าเท่าไหร่ใช่ไหม โอเค นั้นข้อนี้เขาต้องการหาว่า x x เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ใช่ไหมถามหา x นะ ถามหา x นะ อ่า เอา เจ็ดจุดสอง b ตั้งนะครับ ย้าย a จากคูณ ย้ายไปหารนะครับ เอ่อ หนึ่งร้อย หารอยู่ ย้ายไปคูณนะ นี่คือตามสูตรเลยนะ โอเค เริ่มต้นนะครับ ก็แทนค่านะครับ เจ็ดจุดสอง b b ก็ไม่รู้นะครับ หารด้วย a x เท่าไหร่ สิบแปด b นะครับ คูณกับ หนึ่งร้อย ไปนะครับ เท่ากับ x นะครับ เอา b ตัด b ไปสิ อ่า สิบแปด อะไรได้ เจ็ดสิบสองเหรอ สิบแปด อะไร สิบแปด คูณ สี่ นะครับ อันนี้ก็กลายเป็น ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม ศูนย์จุดสี่ คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง ตัวเจ้าไป เติมศูนย์อีกหนึ่งตัว นั้น x เลยตอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค